ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโวเวชจารณะสัมปันโนสุขตัวโลตวิทตัวอนุตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโวะคะวาติสวะคาตัวปควะตา tham vê tĩnh tang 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 vê tĩnh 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 ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิภาณบัคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคขลาเอสัมบัคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโย อัญเชริกระนิโยอนุตตรังคุยังเกตังโลตัสานิติปิโสบคาวะอรหังสัมาสัมพูตวิชจรณะสัมปันโนสุขตัวโล कविधु अनु तरो पुरुषाम सारि सा था देव मनो सा नो तो भखवा दिशवा खा तो भखवता था मे दिको अकारिको पासी को पनाई गो पाचा तम व्य तिता पोवि ิโยเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญาติทังจัตตา Sari puri sayu khani adha puri sapu kalai Saba kawatu sawa kasangku Ahunayyo bahunayyo takinayyo Ancari ติปิโสบะคาวาอรหังสัมมาสัมพุทโวเวชจารณ n a s a m p a n n o s u k a t โล bawi dua Annut taroata masaata dewa menuanaang buatdo bakkawat di desawakaka do Pakkawaatan tam ปาสิโกัวผัปัญญิโกปัจจัดตังเวทิตาผัวินญูเิติสุปฏิปันโนภาควาตัวสาวกสังผัวปุจปฏิปันโนภาควาตัวสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภาควาตัวสาวกสังโฆสามีจิปต ิปันโนปะคะวะโตสาวกสังขวายติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุกะลาเอสัมปะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทัทไนโยอัญชริการณิโยอนุตตรังคุญญาเก เทตังโลกาสังหิติปิโสบคาวะอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขตัวโลตวิทุัวอนุตโร ภริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังผัวตัวปะคะวะติสวากาตัวปะคะวะตาธรรมมวสันติติโกะปาบิโกเอหิปัสสิโกะโอปัญญิโกปัจจต่างเวทิตาผัววิญญูเฮติสุปฏิป ปันโนพคขวัตตวสาวกสังโฆอุิจุปฏิปันโนพคขวัตตวสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนพคขวัตตวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพคขวัตตวสาวกสังโฆายาทิทามจตาริปุริสยุคานิย ทากุริสกุลคลาเอสัพพะวะตัวสาวกัสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตาทินายโยอัญชริกะระนิโยอนุตรังคุญญาเขตังโลกัสสัง ปิโสะคาวะอรหังสัมมาสัมพุทโวเวชจารณ n a s a m p a n n o u t โล ตาวิทัวอนุตโรภุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุวตัวปะคะวติสวะขาตัวปะคะวตาธรรมมสันติติโกอาคาบิโกเอหิปัสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาพัว วินโยเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆ Karu piriya yukani an tapuriya pu kalae sampakawato sava tasang ko ahunayo bahunayo ta पि शोभखवा अरहं समासं पुतो वेश चरणसं सुखतो नो कवितो สัทธรรมะสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังผัวตัวปะคะวะติสวากขาตัปะคะวะตาธรรมมัสันติติโกอาติโกเ ปาสิโกัวปัวญญิกัปัจจตังเวทิตาผัววินญูเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิ ปัณโนวัปปะวะโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสยุคานิอัตปุริสปุคขลาเอสัปปะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญชริการณิโยอนุตรังคุญญาท เตตังโลกัสสานีอิติปิโสภะคะวาอระหัมสัมมาสัมพุทัตเวิชาจรณะสัมปันโนสุขตัวโล ตัวิทัวอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังทัตัวปะคะวติสวะขาตัวปะคะวตาธัมมวสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆยาทิทางจต การิปุริสยุคานิอัตปุริสปุกลาเอสัพพะวะตัวสาวกัสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตาทินายโยอันจริกะระนิโยอนุตตรังคุญญาเขตังโลกาสังหี อติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาระสัมปันโนสุขตัวโลตวิทตัวอนุตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาตัวปะขาวะตา tham mua săn tê tí cố a kari cố pa sĩ cố o pana pa chát tang vê tít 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 tít tang vê tít tít บะคขวัตตวสาวกสังโฆสามีจิปติปันุบัคขวัตตวสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาตทัปุริสปุคลาเอสบัคขวัตตวสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาทินายโย อันชรีการนิโยอนุตรังคุญญาเกตังโลตัสายติปิโสบคาวาอรหังสัมมาสัมพุทโววชาจรณะสัมปันโนสุขตัวโล ตวิทัวอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังทุวทัวปะขวะติสวะขาทัวปะขวตาธรรมมวสันติติโกอาคาบิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพว วินโยเฮติสุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะตัวสาวกสังโฆยตติธัจา ปาริปุริสยุคานิอาตภุริสปุคลาเอสสัพพาวาตุวสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาทินายโยอัญชริกะระนีโยอนุตรังคุญญาเกตังโลกัสการี